มาค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้องเจนนะคะ เจนมากับติมนะวันนี้ จริงๆกดคนเดียวนั่นแหละ แล้วมาเจอติมในเกม ก็เลยมโนว่าติมมากับฉัน จริงๆเขาก็เป็นแบบว่าแพ็คคู่รักอะเนาะ วัดร้างกับน้องเจน วันนี้มี skin นะคะ ทางระบบโอเค เอา skin มาแจกครบรอบ1ปี Home Sweet Home Survive โอเค วันนี้เจน skin ที่เป็นแจกก็จะเป็น skin เสื้อกล้ามนะคะ แบบยั่วๆ เสื้อกล้ามวิ่งออกกำลังกายแล้วก็รองเท้าสีแดง รองเท้าพื้นแดงที่ฉันใฝ่ฝัน ตอนนี้เรายังไม่เจอผีนะ โอเคทูบ ผีอยู่ไหนคะ ประตูตรงนี้โดนทุบไปแล้วเหรอ อย่ามานะ ปักทูบอยู่ อุ๊ยอีดอกตกใจหมด เสียงรอยเท้า เสียงเท้าวิ่ง โอเคเราได้หนึ่งพิธี อึ๊บ อีเหี้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่มาตรงนี้อ่ะ อ้าว ว้าย อีดอกฮัท ช่วยด้วย เตมช่วยเจนด้วย เออ อะไรวะ ฉันโดนเกิดมาแล้วฉันโดนผีไล่คนแรกคืออะไร อ่ะอย่าตีหนู อ้ายโดนตีฟรีเลยอีดอกเอ้ย ปิดไปก่อนเลยค่ะ ตีมช่วยด้วย ตีมค่ะ เจนไม่ไหวแล้วว่าตีมวิ่งเหนื่อยมากเลย อีดอกทองผีอยู่ไหนวะ อีเหี้ยมันไล่ฉัน โอ้ยคืออะไรคะมาไล่เจนทำไมคะงงมาก ไม่อยู่แล้วนะ หมดแรงแล้วค่ะ อ้าว กูหมดแรงแล้วสู โอ้ยโอ้ย ปิดให้หมดค่ะ
วาปิศาจวะอารวะ
มันมาแล้วติม ติม กูปิดแล้วนะ ทนทานฉันออกแล้วอยากได้เข็มอ่ะ เว้ย รู้แล้วรู้แล้วฉันได้เห็นเข็มแล้ว โอ้ย เจ็บเหลือเกิน โอ้ย โอ้ย ดีขึ้นมาหน่อย หาของก่อน อย่าลืมไปรับกันนะคะ skin ครบรอบ1ปี Home Sweet Home Survive พูดอีกครั้ง อีดอนสู้ๆ ดอนนี่เป็นตัวละครที่ผีแบบรำคาญมากเลยนะ สวดก่อนค่ะ
สัพเพทวปิสาเชวะอลวกทโยปิยะคัคคังตลปตังทิสวาสัพเพยคาปลายันติสักขสาวชิราวุธังเวสุวรรณสักขทาวุธังอลวกสั
ไม่ได้สวดสักทีเมื่อกี้เกือบตุย
ยามานัส นาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยคาปลายันตินะโมพุทธายมะพัทนะภะคะสัจจะสัพเพทวปิสาเชวะอลวกทโยปิยะคัคคังตลปตังทิสวาสัพเพยคาปลายันติสักขสาวชิราวุธังเวสุวรรณสักขทาวุธังอลวกสั
40 บอกเขาก่อน เอ๊ะทำไมมันดูเหมือนมาใกล้วะ
ยามานัสนายานาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยคาปลายันตินะโมพุทธายมะพัทนะภะคะสัจจะสัพเพทวปิสาเชวะอลวกทโยปิยะ
เฮ้ยจะรอดไหมวะทุกคน
คาปลายัน
ต้องรอดสิวันนี้เรามาพร้อมกับ skin ครบรอบ1ปีเกม Home Sweet Home ค่ะ
ยามานัสนายานาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยคาปลายันตินะโมพุทธายมะพัทนะภะคะสัจจะสัพเพทวปิสาเชวะอลวกทโยปิยะคัคคังตลปตังทิสวาสัพเพยคาปลายันติสักขสาวชิราวุ
ต้องรอดชุดยั่วมาก ไม่อยากหยิบยูริบ่อยๆอ่ะ
เวสุวรรณสักขทาวุธังอลวกสัตสาวุธัง
ขนาดไม่อยากหยิบบ่อยอีดอกฉันไปดูคลิปย้อนหลังมาคลิปฉันประมาณ
ยามานัสนายานาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยคาปลายันตินะโม
จะ100คลิปแล้วมั้งคลิปอียูริอ่ะ
จะสัพเพทวปิสาเชวะ
ตีมค่ะ สวัสดีนะคะตีมไปเอาอะไรใส่หัวน่ะ
สัพเพทวาปิศาจวะอารวะ คังตลปตังทิสวาสัพเพยขาปลายันติ
นั่นมันที่คาดผมของเจนนี่เจนลืมไว้ที่ห้องนอนของตีมนะ
เวสวรรณสังคทาวุธังอลวก วุธังยมนัสสะนยะนาวุธังเขเทสวาสัพเพยขาปลายันตินโมพุทธายะ
อย่าจุดนะอีติมอีดอก กูว่าละ เอ้ยจุดทำไมอ่ะ โอ้ยนายาม ไปโดนอะไรมาคะ เจ็บมากไหม ไม่อยากไปสวดข้างล่างฉันกลัว ว้าย99 1ว้าย อีชิบหาย ผีอยู่ตรงนี้ น้ำวิ่งเหมาะกับเจนมากเดี๋ยวฉันช่วยหายานะคะนะเป้ อุ๊ยเขาบวกกันอยู่ตรงนั้น ไปช่วยติมสวดก่อน ติมเจนมาแล้วค่ะ เจนมาแล้ว เอาสวดด้วย คันมากคันเลยเดี๋ยวไปจุดก่อน เดี๋ยวจุดอย่างเดียว ทันไหมวะ อุ๊ย เธอ เออ อีดอนอีห่า ไม่มีของเล่นค่ะ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเจนไปช่วยนะติม อุ๊ยตรงนี้มีกระทงด้วยอ่ะเพิ่งสังเกตเนี่ยทุกคน เหมือนงานข้าวงานบุญประดับดินน่ะของทางภาคอีสาน เปิดประตูค่ะ9 9 1ขอประคำสัก10 หมัดนะ น้ำมนต์เอามาทำไมคะ ดอนต้องไม่ตาย ไปช่วยดอนก่อน อุ๊ย เออ อ่ะ อึ๊บ เปิดประตูก่อน เจน skin นี้เปรี้ยวมากเลยนะคะทุกคนแนะนำให้ไป อีดอกผีมา อุ๊ย อุ๊ยดอน อีดอน เอ้ยอ่ะถอยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายไหมน่ะ ไม่มีของเล่นน่ะ เราก็ได้จะวิ่งตามเพื่อน น้ำมนต์อีกแล้วออกจังเลยน้ำมนต์เนี่ย ตรงนี้มันผูกสายสิญจน์ไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้วเนาะ โอเค ผูกสายสิญจน์นี่แหละ ผีอยู่ไหนวะ ดอนไม่น่ารอดว่ะ อุ้ยตาย ไม่อยู่ในซีนเลยอะ เป็นไงล่ะมาไล่ฉันตั้งแต่ต้นเกม สมหน้า โดนดอนฟาดหน้าแหกไปเลย ดีนะที่เราแบบว่าผีไล่เราแล้วเพื่อนได้พิธีคือดี อยากได้มอลโมบอ่ะ600โอ้ยฉันได้อันดับ2คะแนนสวยมากเลยอ่ะตอง6